Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อันนี้นะคะมันจะเป็นเบาะสีเบจปรับไฟฟ้าได้นะคะ ใครที่ชอบ Camry นะบอกได้เลยนั่งสบายมากๆ เป็นรถซีดานหรูๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่มมาแนะนำ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นรุ่นตัว ดี โฟร์ เอส นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ถุงแล้วนะ เรามาดูกันนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ โคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโลโก้ของเขานะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ล้อแม็กจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สภาพยางยังใช้ได้นะคะดูกรอบไฟเลี้ยวพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้พร้อมในตัวนะคะ สภาพฟิล์มยังสบายสบายใช้งานได้ไม่มีริ้วรอย มาดูข้างในนะคะ อันนี้นะคะมันจะเป็นเบาะสีเบจ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ สภาพ สะอาดมากๆเลยนะคะ มาดูพวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นนะคะ สภาพดีงามมากๆเลยเนี่ย แผ่นฟิล์มต่างๆยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะคะของเขานะคะ แอร์ปรับคู่ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะปรับคู่นะคะ อุณหภูมินะคะ ทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแรงลมที่เราปรับใช้งานง่ายๆมากเย็นเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ปรับขึ้นลงได้นะคะ เกียร์ เกียร์ถุงนะคะ เป็นขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้ก็ยังสามารถชาร์จมือถือได้ด้วยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันของเขาก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูกันด้านหลังกันบ้างนะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ใครที่ชอบ Camry นะบอกได้เลยนั่งสบายมากๆ เป็นรถซีดานหรูๆเลยนะคะ คือราคาป้ายแดงล้านกว่าบาท เดี๋ยวท้ายคลิปพี่แหม่มจะบอกนะคะ ราคาเหลือเพียงเท่าไหร่ คือสบายมากๆเลยใครที่อยากแบบ ใช้งานนะคะ รถแบบนี้นะคะ รถหรูสไตล์ผู้นำอย่างเงี้ยนะคะ รถซีดานนั่งสบาย มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ วางสัมภาระนะคะ ถุงกอล์ฟได้ถึงสองถุงเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ สไตล์ซีดานกว้างนะคะ เครื่องยนต์ สองพัน ตัว G นะคะ ตัวเครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส นะคะ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์หลังให้ถึง สี่ จุดนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันช่วงหลังกันเลยดีกว่า ใครที่มองหานะคะ Camry นะคะ ราคาเบาๆสบายกระเป๋านะคะ ปียังใหม่ๆอยู่นะ ปี สองพันสิบเจ็ด ที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ ผ่อนยาวนานได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาท ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดกรุงเทพจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะคะ โทรหาพี่แหม่มได้เลยนะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ